เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอา
เร็วเร็วเร็วเหลือสองตัวฝากด้วยสองตัวต้องไหวอ่ะ
ข้างล่างครับสองตัวข้างล่างครับ
มันติดไฟกันเองเฉย
ติดไฟ ติดไฟ
โอ้
ติดไฟพี่
เราดูวันที่สนามรบว่ะโอเค
ผมยังอายุ 12เอ้ย16อยู่เลย
กูไป 16เองเหรอ
สมอง
16 16สมอง 14ไม่ผมไม่ตายหรอก
ต่อ
ทุกคนอยากจะตายยกเว้นผม
กู เฮ้ยเองก็พูดเกินไปว่ะ
พูดจริง
เอ้าเฮียกำลังดึงเน็ตเลยเฮียเอ้ย
ก็บอกแล้ว
เลียได้เลียได้ แบ็คแบ็คแบ็ค เอาเคลียร์ เอาเคลียร์เอาเคลียร์เอาเคลียร์
สองตัว โห ตัว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอา
เร็วเร็วเร็วเหลือสองตัวฝากด้วยสองตัวต้องไหวอ่ะ
ข้างล่างครับสองตัวข้างล่างครับ
เลือดมันโลทุกตัวเลย
เป็นไง
มียาพี่ไหม
มันเป็นทิก
พี่เบนไปก่อนนะพี่
มีเดี๋ยวพี่ชายมีทุกอย่างอ่ะ
เคได้เค ได้ พี่ต้องขึ้นไปเอาไอ้นี่ข้างบนว่ะปืนข้างบน แป๊บแป๊บแป๊บดึงยาแป๊บ5 วิ
หมดหมดหมด
อ้าวโอเค
กูเวลามึงตายกูอยู่กับมึงเวลามึงตายมึงทิ้งกู
ใช่
ไม่นะเหมือนกูอยู่กับพี่เบนมากกว่า ตอน
เฮ้ย
ตาย
ไม่ใช่นะไม่ใช่แล้ว อยู่มึงตลอดเวลาแล้วเป็นรักมึงแค่ไม่เห็นกูในสายตาแค่นั้นเอง
ใช่
โอ้โหใช่ด้วย
ที่ไหมนะที่ไหมนะ
มัน
นี่ไงเห็นไหมไอ้
อ๋อมันคนละอย่างกัน
ยิงมันเนี่ยเต็มรถเลย
กูยิงพยานพาหนะเมื่อกี้ นัดสุดท้ายนะ กูยิงโดนด้วยเหรอ
ไอ้วอสใจเย็นไอ้เหี้ย พี่โล ไอ้วอสอย่า เคสพี่เคสพี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตึกวิโอ๊ยเยอะตึกอีกที่ โหมึงเอายูซี่ยิงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยบ้านนี้ก็มี
มีนะ ชั้นหนึ่งมีไหม ขอปั๊มยาก่อน เก็บมาเลย ไม่ใช่ แต่ตัวด้านบนแม่นอยู่นะพี่เป็นเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาเข้าละคนละคัน
เฮ้ยโดนหัวอยู่นะ
อยู่ข้างนอกอ่ะ
สองบนนะ
ไม่อยู่ข้างนอกพี่เป็น
มันเข้ามาแล้ว ล่วงล่วงล่วง ไป ครับ
กระโดดทำที่อะไรหรอเออเปล่าเนี่ย
เน็ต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 อย่าเพิ่งเข้าไป เน็ตเน็ต เฮ้ยซ้ายมี ไอ้เหี้ยซ้ายมีเกือบแตก ซ้ายมีอีกตัวหนึ่งอ่ะตรงเนี้ย หลังบ้านเนี่ย
กูไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่เป็นขอดิ
ไป เอาดิวิ่งออกมาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> ไปดิไป <laughs>
ไม่เลย อเมริกาเอ้ยเปกาโต้พี่
เนี่ยเราเหลือครึ่งเดียว
เฮ้ยพี่เบนผม
ว่า
อ้าว
เฮ้ยมีคน
ไม่ใช่พี่เบนใกล้ๆด้วย โอยควายการก่อนพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
แตกไหมดิ
ล็อกพี่ไป ร้อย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  เนี่ยมันอยู่บนเนี่ย พี่เป็นรถมารถตู้ซ้ายพี่
มาไหน
จอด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
โอ้โดนหัวไหมน็อก ยังชอบเลย โอ้ยน็อกหนึ่ง
ใครเนาะ
ผมโดดลงไปได้พี่ มันน็อกด้วย
เข้ามานี่เข้ามานี่ตรงนี้มันข้างนอกมีคน
พี่ชาย
ที่มันมีหลังกองฟางใกล้ๆอ่ะ
น็อกพี่ แต่กองฟางนู้นนะ
ไม่มันมีใกล้กว่านี้ AK ที่มันยิงพี่
ถ้าใกล้กว่านี้ผมไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันตะโมกันเป็นแผนจัดเลย โดนหัว
นี่ไงนี่ไง
พี่เบนต้องเอาตัวไก่
ตายตายตาย
จะยิงเหี้ยอะไรอ่ะเจ็บ
เอ้า
โอ้เจ็บเจ็บจนโดนหัว
ตรงไหนวะกองฟางไหน
ตอนเหมือนซ้ายมันมาตัวนะ
อ๋อ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเล่นไม่ได้เหรอพี่เบน ไม่เจ็บ ไม่ใช่ไม่เจ็บไม่น็อก
อยู่หลังเนี่ย
Watch out!
หลังกองฟางผมเห็นแล้วพี่ ผมล็อกอยู่ มันวิ่งมันนิ่งพี่เป็นเห็นปะ
เออ ผูไม่น็อก
เกือบน็อกพี่
น็อก น็อก
ไอ้พวกขี้นี่มันน็อกไม่จำกันจริงๆอะเนาะ
เนี่ยตรงกองเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ตัว เดียว
Watch out!
มันมีวิ่งไปชุดกันแล้วพี่
น็อก
พี่เป็นโอ้สวยพี่ ผมวิ่งเองไปตรงไหนนะ
เออ เดี๋ยวตรงกองฟาง กองไหน
พี่เวียนข้างหน้าเลยพี่ไม่ใช่กองฟาง ไอ้ buggy อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์มันมีคนขับ buggy หมดยังพี่เบน มาตัวเดียวอ่ะ
เอาหัวมันนี่ เฮ้ยมีคนยิงมา
ตรงไหนพี่เป็น
สวัสดีพี่ชาย
เฮ้ยไม่แตกเต็มหัวเลย
หัวเข่าเลย
เลยโดน
เดี๋ยว
โดนหัว
อย่างเงี้ยอยู่ตรงไหนพี่เป็นเดี๋ยวผมชาร์จแม่งเลย
ตรงนี้
Watch out!
ลองตัวใกล้ก่อนนะ
โอเคไม่ชาร์จแล้ว ขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษ เจอกู
จะขึ้นมาตึกสูงเหรอ
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยติดบ้าเขาไอ้เหี้ยโหเล่นเต็ม เจ็บเจ็บเจ็บ
บนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ข้างบนนะเจ็บ
โอ้ยโอ้ยบนก็เจ็บล่างก็เจ็บ ล่างเจ็บกว่า ล่างเจ็บกว่าบนไม่ ผมวิ่งไปไม่น่าได้วะพี่
เฮ้ยมันยิงไม่ได้ยิงนะ เมื่อกี้เรา
มันมีตัวอยู่อ่ะพี่ตัวร้อยนัดอ่ะ
ไม่พี่ก็พี่รอรับไปร้อยนัดอยู่
ผมเชื่อพี่ชาย
มันก็ยิงจังไอ้เวน
มึงเจอกันในร้อยนัดมึงเจอกูในวง ไม่มีก่อน
เรียบร้อย
ไปเป็น
ไปเข้าวงก็เข้าวงไอ้เหี้ย เด้งเด้งเด้ง
พี่ครับพี่เป็นขับเลยพี่เป็นขับเลย
ไปละจะเคลียร์ขวามันทางขวาวางเคลียร์ขวาพี่ ทางขวาวิ่งโล่งๆเลย มันอ้อมอยู่บนหลังคาไงปอน
เอ้ยพี่เป็นใช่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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนอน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  หนึ่งสองสาม
โอเคพี่เป็นใช่พี่เป็น
หนึ่งสองสาม อ้าวตายเลย
เอ้าอีห่าโง่เนาะ
เหี้ย
พี่เป็นถ้างั้นเราโล่งแล้วพี่เราไปได้นะ
เออ
Marked a location.
เล่นนี้ก็ได้อะ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็เล่นได้
เล่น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 
เดี๋ยวพี่ช้าง
ข้างหลังก็เสียอยู่สวย
ตีนไก่แล้วเนี่ยเพื่อนโคตรเปื่อยเลยตอนเนี้ย
พี่กับตาย
นอนปั๊มยาเลย
พี่เป็นเล่นพี่เป็นเล่นเจ็บทุกตัว
จริงจริง
โดยเฉพาะตัวเนี้ยไอปอนตัวเดียวเนี่ยเจ็บ
มันน็อกระเบิดละ
เจ็บพี่ชาย
ไม่ถึงว่ะ
พี่เป็นต้องระเบิดพี่เป็นมีไหม ถ้าพี่เป็น
แกไม่ได้รอดแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ระเบิดมา
พอเล่นขวาดิเคลียร์ขวา
ได้พี่
มันติดไฟกันเองเฉย
ติดไฟ ติดไฟ
โอ้
ติดไฟพี่เอ้าสองตัวไอ้บอล
โอ้สองตัวเลย
เดี๋ยวตัวทั้งบ้านจบโอเค
เอาเรื่องวะ วิ่งมาติดไฟเฉย
พี่เป็นแม่งฆ่าหกตัวเลยว่ะ กูก็ว่ากูฆ่าเยอะนะไอ้ โอเคครับไป
พี่ดึงเยอะพี่ดึงเยอะ